สวัสดีครับ เอกโคราชรถบ้านมือสองนะครับ หรือว่าอาณาจักรรถบ้านโคราชนะครับ วันนี้วันที่สองเดือนตุลาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มาแนะนำน้องนะครับ เป็น Hilux Revo นะครับ ตัว E ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถสวยเดิมทั้งคันนะครับ สวยเดิมยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนาะ ราคาที่ตั้งขายนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดลดได้นะครับ บริการส่งฟรีทั่วประเทศ พร้อมโอนนะครับ รับประกันหลังการขาย หนึ่งหมื่น กิโลครับ อ่ะ เราเปิดห้องเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดิมยังไงเนาะ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ เดิมยังไงนะ เดิมสนิทเลย ตอนนี้แผ่นเพจปี สองพันสิบเก้า นะครับ น็อตเดิม อะไรเดิม เจ้าของใช้ไมล์น้อยมากนะครับ วิ่ง สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ จะเป็น Hilux Revo ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาที่ตั้งขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยางเดิมมาจาก มาจากออกศูนย์ป้ายแดงเลย เดิมมาก ปี สิบเก้า ไม่น่าเชื่อ รถวิ่งน้อย สองหมื่นห้าพัน กิโล ตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับ ตัวสูงตัวแคป เหมือนได้รถใหม่เลย ท้ายเดิมนะครับ สนิทสนิท สวยๆ ไม่มีผุอ่ะ มีแม็กไลเนอร์ให้ด้วย อ่ะ แต่ไปดูภายในกันดีกว่า นี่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  เอาให้ดูนะครับ ปี สองพันสิบเก้า โอ้โห นี่มากับตัวรถเลยนะเนี่ย ยางป้ายแดง ภายในสวยๆนะครับ คอนโซลหน้าเหมือน เหมือน Fortuner โอ้โห เลขไมล์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ เดี๋ยวให้ดูว่ามันเดิมยังไง ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่สอง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้ากิโลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องล่าสุดของลูกค้านะครับ ลูกค้าเข้าไปถ่ายน้ำมันเครื่องตอน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้ากิโลนะครับ เลข เลขครั้งต่อไปก็คือ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้ากิโลนะครับ ถ่ายมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้านะครับ ปีหกห้า โอ้โห ตัวนี้ที่นี่แถมให้นะครับ เป็นจอ Android นะครับ สวยๆเลย สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อที่เบอร์นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ด สองสองสองห้า นะครับ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สำหรับลูกค้าที่จะซื้อเงินผ่อนนะครับ สามารถทักไลน์มาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด เหมือนกัน สามเจ็ดเจ็ด สองสองสองห้า นะครับ แล้วก็ส่งเอกสารมาดูได้ สามารถสอบถามได้ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปทำสัญญาให้นะที่จังหวัดนั้นๆนะครับ ก็ทางเราก็จะเน้น เน้นขายไวนะครับ บริการส่งทันทีเลย ก็วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ